อ่ะ คุณดอมหรือคุณอัดนะครับ
ครับ
ครับผมก็มีคำถามอยู่ว่า งานนี้เนี่ยทำไมถึงเลือกจัดในรูปแบบแบบนี้
อันดับแรกเลยเนี่ยต้องขอบคุณทางสนามช้าง International Circuit ก่อนว่าเรามีปัญหาในเรื่องของสถานการณ์โควิด รวมตัวคนกันไม่ได้เนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยแต่เรามีคอนเทนต์ในรถใหม่ๆที่อยากจะนำเสนอ
อืม อืม
อย่างตัว CLS 53 เนี่ยเราอยากจะนำเสนอ performance ของมัน เราก็ถามบอกว่าเอ๊ะแล้วที่ไหนล่ะที่มันทดสอบแล้วมันจะปลอดภัยที่สุด เพราะ test ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้มี S-Class ตัวใหม่ด้วยใช่ไหมฮะแล้วมันมีระบบอะไรหลายระบบที่จะต้องมานั่งทดสอบกันแบบเฮ้ยสมมุติถ้าคุณหลับไปแล้วรถมันจะจอดเองอะเราก็อยากได้
อืม
area ที่มัน เรียกว่าปลอดภัยอะ
คุมได้
คุมได้
control ได้
control ได้เพราะนั้นมันก็จะเป็น
อ่า
3 วันที่เราเชิญสื่อมาวันละ 3 เจ้า ซึ่ง 3 เจ้าเนี่ยก็จะมีมาตรการในเรื่องของการต้องตรวจ
อืม
ATK กันก่อนนะ ฉีดวัคซีนกันครบแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เพื่อความสบายใจของทุกคนที่ได้ทำงานร่วมกัน
เพื่อความสบายใจของทุกคน ทำตามกฎกติการวมไปถึงเรื่องของกฎของสนามด้วย
ครับผม
นะสื่อไหนมีสไตล์แบบไหนในการจะทดสอบรถหรือว่าอยากจะนำเสนอแบบไหน
ครับ
เรามีสนามให้เรามี instructor ให้ถูกไหมฮะแล้วก็ว่ากันไป
ครับ แล้วก็มาทำกัน
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ใน CLS 53
ใช่ฮะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอลองสักนิดนึง
ให้ผมลงก่อนได้ไหมครับ
ไปด้วยกันสิครับ
อืม ลงก่อนนะ
ไปด้วยกันเลยจะกลัวไปทำไมอ่ะตอนนี้เราอยู่ใน
อืม
Comfort Mode ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะลองปรับไปเป็น
Sport Plus ไหม
Sport Plus ก็ได้เนาะอย่างนี้นะ
อ่า
ตอนนี้คือ Sport Plus แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เมื่อกี้พูดถึงผ่านโค้งหนึ่งมาเนี่ยค่อนข้างสบาย
ครับ
นะครับ speed เป็น speed ที่
ครับพี่อันครับ
ควบคุมได้ง่าย
พี่อันครับ200แล้วครับผม
โอ้ Paddle Shift ทำงานไวกว่ารุ่นที่ผ่านๆมาพอสมควรนะครับ
อ่ะ AMG นะครับ
การตอบสนอง
AMG นะครับ
แล้วต้องบอกว่า AMG พอเป็นตัว 53 ตัวนี้เนี่ย friendly ครับ
อือฮึ
ควบคุมได้ง่ายกว่า คือคนขับจะไม่รู้สึกเหวอคนนั่งอาจจะเหวอหน่อย
คนขับมันต้องไม่เหวออยู่แล้วครับคุณอันครับ
ใช่ไหมฮะ นี่ครับ
คนนั่ง
จังหวะ turn เข้าโค้ง9เนี่ยมือเดียวสบายเลยง่ายมาก
อืม
ทีนี้โอเคต้องบอกว่าอย่างนี้อัตราเร่ง อาจจะไม่ใช่เรื่องที่โดดเด่นที่สุดของ CLS 53 นะครับ
แต่
การ control ที่ต้องบอกว่า friendly ไม่ใช่ว่าง่ายเกินไปนะครับถ้าง่ายเกินไปหลายคนอาจจะไม่ชอบ นะครับคือง่ายประมาณหนึ่งก็คือหมายความว่าในเรื่องของ feedback ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าที่คุยกับมือผมหรือว่าล้อหลังก็คือตัวรถที่คุยกับเขาเรียกอะไรคุยกับเบาะผ่านขึ้นมาเนี่ยมันมีความหลากหลายในการตอบสนองนะครับ
อืม คุยแบบไม่เกรงใจเลยเนี่ย พวงมาลัยมันจะแบบมันจะแก่หน่อยมันจะดูย้วยนิดนึง
ใช่ ใช่แต่
แต่พอมาเป็น
ตอนนี้เนี่ย
AMG เนี่ยมันผมว่ามัน มันทำได้ดีขึ้น
ใช่
ในเรื่องของความคมของพวงมาลัยแล้วก็การ
ใช่
control อะไรทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นรถที่แบบว่าคงบอกไม่ได้หรอกว่ามันขับง่ายอย่างเงี้ย
มันตามสั่งมันตามสั่งมากขึ้น
แต่ว่า คือแน่นอนล่ะคนที่จะขับ AMG คงต้องมี skill ในระดับหนึ่งไม่งั้นเราคงไม่ต้องทำให้ driving event platform กันถูกไหมแต่ว่า
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยพอได้เรียนรู้ basic แล้วเข้าใจในตัวรถแล้วเนี่ยมันคุมง่ายกว่าที่เราคิดว่ารถระดับ
อืม
400 กว่าม้าบวกเนี่ยมันจะ คุมได้ง่ายอย่างนี้
ถูกต้องครับใช่
เพียงแต่ว่ามันมีตัวช่วยอะไรที่เข้ามาช่วยแบบที่ไม่ได้ช่วยให้เสียความสนุกในการขับอ่ะ
อืม
คือ ESP ยังมีอยู่ทุกอย่างยังดึงยังปกป้องคุณอยู่แต่ว่ามันไม่ได้
ใช่
ลดทอนความสนุกสนานในการขับแบบ performance
โอ้ไม่เลยยังขับสนุกเหมือนเดิมถ้าใคร เล็งๆอยู่อย่างนี้ดีกว่าก็บอกเลยว่าขับ AMG อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวว่ามันจะน่ากลัวคือพูดง่ายๆว่าถ้าอยู่บนความไม่ประมาทขับแล้วมีสติเป็นรถที่ขับสนุกแล้วขับได้ถือว่าง่ายทีเดียว
ครับ
ต้องบอกว่าอย่างนั้น